ก็รับไหว้และยิ้มตอบกลับอย่างสุภาพชน นี่ลูกสาวของกำนันหรือ สวยทั้งสองคนเลยนะ นายอำเภอพูดชมวันทองกับม่านฟ้า ครับท่าน นี่วันทองลูกสาวคนโต และนี่ม่านฟ้า ลูกสาวคนเล็ก ของกระผมครับ คนเล็กนี่ท่านน่าจะเคยเห็นอยู่บ้าง กำนันพูดแนะนำลูกๆของเขา สองสาวก็ไหว้ท่านนายอำเภอ อย่างนอบน้อม ไหว้พระเถอะหลานๆนายอำเภอพูดด้วยรอยยิ้ม สวัสดีครับคุณอากำนัน พัดพงศ์กล่าวสวัสดีกำนันยศ และยกมือไหว้ สวัสดีครับคุณพัดพงศ์ ขอบคุณที่มางานนะ กำนันตอบกลับยิ้มแย้ม ผมไม่ได้มาในฐานะลูกชายนายอำเภอนะครับคุณอา ผมมาในฐานะรุ่นพี่ของน้องวัน พัดพงศ์พูดและมองวันทองตาหวานเยิ้ม กำนันยศมองออกด้วยสายตาลูกผู้ชายด้วยกัน ว่าพัดพงษ์นั้นชอบวันทอง เขาก็ไม่ได้คิดรังเกียจอะไร เพราะเขาเป็นถึงลูกท่านนายอำเภอ หน้าตาก็หล่อเหลา มารยาทก็ดีงาม ได้คนแบบนี้มาเป็นลูกเขย ก็ถือว่าได้เชิดหน้าชูตา กำนันยศคิดในใจ แต่ม่านฟ้าแทบอยากจะกรีดออกมา เพราะความอิจฉาที่เอ่อล้นอยู่ในใจ แต่เธอก็พยายามอดกลั้นไว้ วันทองพาท่านนายอำเภอกับคุณพัดพงศ์ไปนั่งที่โต๊ะหน้าเวทีสิ กำนันยศสั่ง แต่ยังไม่ทันที่วันทองจะได้พูดอะไร ม่านฟ้าก็เสนอตัวสอดเข้ามา หนูพาไปเองจะพ่อ หล่อนพูด และรีบนำทางพวกเขาไป พัดพงษ์มองวันทองตาละห้อย แต่ก็ต้องจำใจเดินตามม่านฟ้าไป ผู้ใหญ่ยศ มองหน้าลูกสาวคนโต ม่านฟ้ามันชอบคุณพัดพงษ์หรือนี่ วันทองเองคงเจอศึกหนักแล้ว พ่อคิดอย่างกลุ้มใจ เพลินตา และอานัท ก็มาถึงงานเลี้ยงวันเกิดของวันทองแล้ว พวกเด็กๆมานั่งรวมตัวกัน แยกจากพวกผู้ใหญ่ ม่านฟ้า ก็มานั่งตามติดพัดพงษ์ อย่างหน้าไม่อาย น้องสาวเธอแทบจะสิงพี่พัดอยู่แล้วนะ เพลินตาพูดกระซิบกับวันทอง ช่างนางเถอะ วันทองกระซิบตอบแบบไม่ใส่ใจ พี่พัดดื่มอะไรดีคะ เอาเหล้าไหม ม่านฟ้ารีบทำตามแผน พี่ไม่ดื่มเหล้าครับ พัดพงษ์ตอบ คุณพระเขาไม่ดื่มเหล้า ม่านฟ้าอุทานอยู่ในใจ แม่นะแม่ไม่เช็คก่อนเลย นางแอบบ่นแม่